ครับ สวัสดีครับ ผมนายกหนึ่งนะครับศิรวิทย์อำไพวงศ์นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินนะครับ นโยบายนะครับที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็คือการพัฒนาเมืองนะครับ พัฒนาคน พัฒนางานบริการนะครับ สำหรับการพัฒนาเมืองก็ปกติทั่วไปครับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับ การทำถนน การทำสะพาน การทำไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ แล้วก็การติดตั้งกล้อง CCTV นะครับ เพื่อความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนการพัฒนาคนนะครับ ผมมุ่งเน้นที่ เด็กนักเรียนนะครับ โดย ผมได้จัดหาครูภาษาอังกฤษครับครูภาษาจีนนะครับ เพื่อมาสอนให้กับเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่ของผมนะครับ ให้เด็กนักเรียนผมมีความรู้ความสามารถเก่งภาษาทั้ง 3 ภาษานะครับประกอบด้วยภาษาไทย ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ แล้วก็ การพัฒนาเรื่องการบริการนะครับ มีนโยบายบ่อวิน Smart City นะครับที่กำลังพัฒนาระบบขั้นพื้นฐานอยู่นะครับ โดยที่พี่น้องประชาชน ที่จะเข้ามาใช้บริการในอบต.บ่อวิน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่อบต.นะครับ เราจะมีระบบบริการนะครับที่สามารถเป็นออนไลน์นะครับ แล้วก็การบริการผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ ผมมีงานบริการรับส่งคนป่วยนะครับ เป็นรถของส่วนตัวนะครับ ซึ่งไม่มีค่าบริการนะครับ ฟรีตลอดเส้นทางนะครับ โดยที่ บุตรหลานของผู้ป่วยไม่ต้องลางานมาส่ง คุณพ่อคุณแม่ไปที่ โรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง ผมได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่บ่อวินนะครับ ว่าการที่จะลางานแต่ละครั้งนะครับ มันจะมีกำหนดเวลาของโรงงานแต่ละที่นะครับฉะนั้น สิ่งที่กับผม สามารถช่วยเหลือได้นะครับ โดยที่ ไม่ได้เดือดร้อนมากก็ยินดีนะครับ ช่วงนี้นะครับใกล้จะถึงปีใหม่นะครับกับผมนะครับในนามของผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินนะครับ นายกหนึ่งนะครับศิรวิทย์อำไพวงศ์ขออนุญาตอำนวยอวยพรนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่พี่น้องชาวตำบลบ่อวินนะครับ และครอบครัวเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ พี่น้องประชาชนชาวตำบลบ่อวินนะครับ พร้อมครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีพลังกายพลังใจในการทำงานนะครับ แล้วก็ขอให้ เดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่อย่างสวัสดิภาพนะครับ กลับมาขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะครับ ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกัสมาวิโรจน์สกุลชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Pacific Garden ในวาระสิ้นปี 2567 ขึ้นปี 2568 นี้ ก็อยากจะอวยพรให้พี่น้องชาวบ่อวินทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ และหวังอะไรได้สมหวังทุกประการ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนปี 2568 ที่จะถึงนี้ เราจะได้ให้บริการทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ